ไปดูที่บุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมบุรีรัมย์ไปรวบตัวแก๊งทวงหนี้นอกระบบเก็บดอกโหดร้อยละยี่สิบต่อเดือนด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดบุรีรัมย์สนธิกำลังกันกับเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตชดไปจับแก๊งทวงหนี้นอกระบบในพื้นที่อำเภอประโคนชัยเก็บดอกเบี้ยโหดแล้วไปข่มขู่จะทำร้าย ลูกหนี้ไปทำลายข้าวของลูกหนี้ด้วยได้ผู้ต้องหา สิบสาม คนพร้อมของกลางเป็นรถยนต์ ห้า คันมอเตอร์ไซค์อีก สอง คันด้วยกันซึ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยแหละครับสองคันนี้ที่ยึดได้ก็ใช้ในการขี่ตระเวนไปทวงหนี้ไปกดเงินสดพบบัญชีรายชื่อลูกหนี้จำนวนมากจากการสอบสวนพบว่าส่วนใหญ่เป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาปล่อยเงินกู้ถ้ากู้สักประมาณหมื่นบาทจะถูกเรียกเก็บ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็คือดอกร้อยละยี่สิบแล้วหารเป็น ยี่สิบสี่ วันจ่ายวันละห้าร้อยบาทถ้าใครไม่มีจ่ายหรือว่าจ่ายช้าก็จะถูกข่มขู่บ้างละว่าจะทำร้ายหรือว่าไปพังข้าวพังของสร้างความหวาดกลัวให้กับพ่อค้าแม่ขายหรือว่าประชาชนที่ไปกู้ยืมนะครับท้ายที่สุด
โชคดีเนี่ยเปิดเจอพอดี
อดรนทนไม่ไหวต้องไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมให้มาช่วยเหลือ
ครับก็ทั้งหมดนะฮะถูกนำตัวไปสอบสวนนะครับแล้วก็ถูกตั้งข้อหา หลักๆก็จะเป็นข้อหาการประกอบธุรกิจทวงหนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับตามมาตรา
โอเค
ห้า ของพรบ การทวงหนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของข้อหาการเรียกเก็บเงินกู้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับตามพรบห้ามเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตรากำหนดของปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ้าที่ครับเชิญเชิญเจ้าที่เลยอ่ะ
นะครับ
ครับถ้าไปคิดคำนวณแล้วนะครับน่าจะมากกว่าร้อยละยี่สิบต่อเดือนด้วยซ้ำไปเพราะว่า ยี่สิบสี่ วันแล้วถ้าคำนวณเป็นต่อปีกฎหมายไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้น่าจะเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ